เด็กๆ คะ เมื่อเรารู้ความหมายของเนื้อเพลงกันไปแล้วนะคะ คุณครูจะอธิบายท่ากับเนื้อเพลงค่ะ เรามาดูทีละวรรคกันเลยนะคะเด็กๆ วรรคที่1คุณครูจะอธิบายให้ฟัง1ครั้งนะคะ แล้วให้เด็กๆ ปฏิบัติเอง2ครั้งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ วรรคที่1นะคะ We are girl We are girl ก็แปลว่าเราผู้หญิง We are girl ก็คือให้เด็กๆทำท่าแบบนี้นะคะ เอามือทั้งสองนะคะ ไว้ระดับใต้คางของเรา จากนั้นเราก็สะบัดมือออกแบบนี้นะคะ We are girl อีกครั้งนะคะ We are girl เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ วรรคที่2ก็คือ We are boy ก็คือเราผู้ชายนะคะ ให้เด็กๆปฏิบัติท่าแบบนี้ค่ะ มือกอดอกแบบนี้นะคะ เก๊กรอแบบนี้เลย ต่อไปนะคะเราปฏิบัติ ร้องเพลงกับท่าทางกันเลยค่ะ We are boy ครั้งค่ะ We are boy very good ต่อไปนะคะ เราไปทบทวนวรรคที่1แล้วก็วรรคที่2นะคะ พร้อมนะคะ We are girl
We are boy
อีกครั้งค่ะ
We are girl We are boy
เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปรู้จักกับวรรคที่3กันนะคะ วรรคที่3มีเนื้อเพลงอยู่ว่า We play with on our toy แปลว่าพวกเรามาเล่นของเล่นด้วยกันค่ะ ท่านะคะก็คือว่าให้เด็กๆกำมือนะคะกำมือทั้งสองข้างนะคะ ตามจังหวะ เราเริ่มจากขยับไปทางขวาก่อนนะคะ We play with on our toy ครั้งนะคะ We play with on our toy เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปรู้จักกับวรรคที่4นะคะเด็กๆวรรคที่4ก็คือ I love you and you love me I love you นะคะ ก็ให้เด็กๆทำท่า I love you แบบนี้เลยนะคะเด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ I love you ต่อไป and you love me you love me ก็คือให้เด็กๆนำนิ้วโป้งชี้เข้าหาตัวเองแบบนี้นะคะทบทวนอีกครั้งนึงนะคะ I love you and you love me อีกครั้งค่ะ I love you and you love me เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปทบทวนตั้งแต่ท่าที่1ที่2ที่3แล้วก็ที่4นะคะถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
We are girl, we are boy, we play with all our toy. I love you and you love me.
เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทบทวนอีกสักหนึ่งรอบค่ะ เริ่มนะคะ one two three.
We are girl, we are boy, we play with on our toy. I love you and you love me.
Very good. ต่อไปนะคะเราไปรู้จักกับวรรคที่ 5 หรือว่าท่อนที่ 5 นะคะ We are friend. We are friend ก็คือเราเพื่อนกันนะคะ ต่อไป We are happy ก็คือเรามีความสุขค่ะ We are friend เราทำท่าก็คือว่าให้เด็กๆนะคะ โปรยมือนะคะโปรยมือทั้งสองข้าง ออกไปด้านข้างแบบนี้ นี่เขาเรียกว่าท่า เราเพื่อนกันต่อไปนะคะ We are happy We are happy ก็คือเรามีความสุข เรามีความสุขก็คือ มือทั้งสองข้างนะคะ ไว้ตรงที่ระดับหน้าอกของเรานะคะ แตะแบบนี้นะคะเด็กๆ ต่อไปเราปฏิบัติพร้อมกับเนื้อเพลงเลยค่ะ
We are friends, we are happy. We are friends, we are happy.
เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะเราไปทบทวนตั้งแต่ท่าที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 แล้วก็ที่ 5 นะคะ พร้อมกันเลยค่ะ ไป let's go.
We are girl, we are boy, we play with on our toy. I love you and you love me. We are friends, we are happy. We are girl, we are boy, we play with on our toy. I love you and you love me. We are friends, we are happy.
เราผู้หญิง เราผู้ชาย พวกเรา
มาเล่นของเล่นด้วยกัน ฉันรักเธอ เธอรักฉัน เราเพื่อนกัน
เรามี
ความสุข
เราผู้หญิง เราผู้ชาย
พวกเรามาเล่นของเล่นด้วยกัน ฉันรักเธอ เธอรักฉัน
เราเพื่อนกัน เรา
มีความสุข
เด็กๆ คะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ เราร้องได้ทั้งเพลงภาษาอังกฤษแล้วก็เพลงเวอร์ชั่นภาษาไทยนะคะ